เมื่อก่อนนะครับ การผ่าตัดนี่แหละ คือวิธีหลักเลยในการรักษาภาวะมีบุตรยาก
Life by Dr. Pat.
Leading innovation in fertility excellence.
แต่ก็มีคนอย่างวิกเตอร์บอนนี่ที่พยายามผลักดันการผ่าตัดแบบที่ยังช่วยให้มีลูกได้ จะเห็นว่าบทบาทการผ่าตัดก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ จากที่เป็นตัวหลักกลายมาเป็นตัวเสริม พอมีเด็กหลอดแก้วหรือ IVF เข้ามา คนก็เริ่มสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ เรายังต้องผ่าตัดกันอยู่หรือเปล่า แล้วทำไมจู่ๆบทบาทของศัลยแพทย์ถึงกลับมาสำคัญอีกล่ะครับคำตอบก็คือปัญหาเชิงโครงสร้างที่ซับซ้อนนั่นเอง เคสที่สะท้อนความท้าทายนี้ได้ดีเลยก็คือเรื่องความผิดปกติของท่อมมุลเลเรียนเนี่ยแหละครับ พูดง่ายๆก็คือร่างกายมีโครงสร้างบางอย่างต่างไปจากปกติ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการมีลูกได้ครับ ภาวะนี้พบได้ประมาณ 5%ในคนทั่วไปเลยนะครับ แต่จะเจอบ่อยขึ้นในกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องการมีลูก ความท้าทายไม่ได้อยู่ที่การรักษาอย่างเดียวครับ แต่คือการวินิจฉัยให้ถูก ซึ่งเรื่องนี้เป็นประเด็นถกเถียงกันใหญ่เลย ตอนนี้มีเกณฑ์วินิจฉัยหลักๆอยู่2แบบครับ คือของฝั่งอเมริกากับของฝั่งยุโรป ซึ่งมองต่างมุมกันเลย ประเด็นที่เถียงกันหลักๆ ก็คือ เกณฑ์ของฝั่งยุโรปเนี่ยอาจทำให้คนปกติถูกมองว่าผิดปกติได้ครับ แล้วตกลงแบบไหนดีกว่ากันล่ะ เอาจริงๆคือทั้งสองระบบก็ยังมีจุดอ่อนและยังไม่มีมาตรฐานกลางที่ใช้ร่วมกันครับ แต่การถกเถียงเรื่องการวินิจฉัยนี่แหละครับ ที่ผลักดันให้การรักษาก้าวหน้าขึ้นเยอะเลย ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ การจะวินิจฉัยให้แน่ชัดเนี่ยต้องผ่าตัดใหญ่เลย แถมยังต้องพักฟื้นนานด้วย แต่เดี๋ยวนี้สบายขึ้นเยอะครับ เรามีอัลตราซาวด์3มิติ หรือ MRI ช่วยให้ผ่าตัดแบบแผลเล็กนิดเดียวได้ นี่แหละครับคือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ คือเป้าหมายไม่ได้มีแค่รักษาอาการ แต่เพื่อเพิ่มโอกาสการมีลูกด้วย ที่สำคัญคือผู้ป่วยได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจอนาคตของตัวเองมากขึ้นด้วยครับ เอาละครับทีนี้เราลองมามองไปข้างหน้ากันบ้างว่าอนาคตของเรื่องนี้จะเป็นยังไง อนาคตนี่น่าตื่นเต้นมากเลยครับ มีทั้งการปลูกถ่ายมดลูก หรือแม้แต่การใช้สเต็มเซลล์มาช่วยซ่อมแซม จะเห็นว่าการผ่าตัดไม่ได้หายไปไหนเลยครับ แต่กลับกลายเป็นคู่หูสำคัญของการแพทย์สมัยใหม่ไปแล้ว และเมื่อเทคโนโลยีก้าวไปไม่หยุด อนาคตของการสร้างครอบครัว จะน่าทึ่งขนาดไหนกันล่ะครับ
Leading. Innovation. Fertility. Excellence.
Life by Dr. Pat.
Leading innovation in fertility excellence.